ไปไปซื้อไอติมทาน
ใช่ค่ะจริงๆไอศครีมเป็นอะไรที่มินชื่นชอบอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ดีใจที่ประเทศญี่ปุ่นนำเข้ามาด้วยเพราะว่าเวลาใครไปญี่ปุ่นก็ต้องทานไอติมของที่นู่นอยู่แล้วเพราะว่านมที่นู่นเขาอร่อยด้วยค่ะ
ดีไหมคะมาถึงเมืองไทยแล้ว
ดีใจมากค่ะที่ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นแล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ก็ได้ซื้อทานกันทุกคนเลยค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้มาเจอพิมถาไงบ้าง
ดีใจค่ะก็เห็นโหหนุ่มๆที่บ้านชอบมากบอกว่าเขาลงรูปสวยก็เอารูปมาอวดกันใหญ่เลยน้องมงน้องม่อนเนี่ย
อ๋อค่ะสรุปก็ก็ดีเนาะ
ดีใจเขาน่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะอ่ะ
อ่ามิ้นถามเรื่องละครคิวปิด
คิวปิดยังไง
เอ่อกับพี่บอยเรื่องของตัวหรือเกิดอะไรขึ้นนะมิ้น
อ๋อ ค่ะก็ละครเรื่องคิว ชื่อคิวปิดค่ะบริษัทรักอุตรุดก็
คิวปิด
คืออาจจะแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยนตัวค่ะก็คืออาจจะมี fitting แล้วแต่ว่าเหมือนด้วยความเหมาะสมอะไรหลายๆอย่างผู้ใหญ่เขาก็เห็นว่าให้เราไปลงอีกเรื่องหนึ่งค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
ค่ะกลายเป็นว่าหลายคนอดดูเพราะว่าบอยกับมิ้นเคยเจอกันอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะก็ก็เสียดายเสียดายทั้งได้ได้ร่วมงานกับพี่บอยด้วยแล้วก็กับพี่หน้องอรุโนชาด้วยคือคลาดกันมาหลายครั้งแล้วอะค่ะ
ค่ะก็คือมิ้นไปเล่น
แต่เรื่องนี้เป็นเพราะใครเป็นเพราะ เป็นเพราะใครที่
เออไม่คือผู้ใหญ่อะค่ะผู้ใหญ่เขาคุยกันด้วยด้วยด้วยเรื่องของความเหมาะสมอาจจะแบบอาอาจจะให้ไปลงอะไรที่มันเป็นเต็มเรื่องเพราะว่าซีรีส์เนี่ยอาจจะแบบช่วงเวลาสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ถูกเปลี่ยนไปเล่นเรื่องอะไรแทนมิน
ก็เลยไปลงเรื่องใหม่แทนเหรอครับ
ใช่ค่ะไปไปเล่นอีก
สายทานหัวใจ
ไปเล่นอีกเรื่องหนึ่งแทนค่ะ
เป็นเป็นเรื่อง
เรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรคะ
อะไรพอบอก
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะได้เห็นข่าวกันแล้วแหละรอรอดู fitting ละกันมินยังไม่อยากบอกอะไรมากเพราะว่าอยากให้ทุกอย่างมันแบบ fitting confirm ออกมาก่อนค่ะ
แต่อย่างเมื่อวานนี้เจม
เกมมา
เจมมาบอก
เอาเจ
ก็บอก
ไป
บอกแล้วเหรอ
เออเกมเกมบอกแล้วเล่นกับมิ้น
เออ พี่จะบอกว่าเมื่อวานเจมมาบอกแล้ว
โอเค พี่แป๊ะอะไร
กำลังจะบอกเลยว่าเจมมาบอกแล้วไง
เกมบอกเกมบอกเมื่อวานมิ้น
อ๋อใช่ใช่ค่ะก็ก็เล่นกับเจมมาแล้วค่ะ <laughs> ได้กลับได้กลับมาเจอกันอีกทีนึงค่ะแต่ว่า
สายทานหัวใจ
fitting เร็วๆนี้ค่ะ
เดี๋ยวขอช่วงเ
สายทานหัวใจ
เป็นแบบเรียกกระแสคืนอะไรอย่างนี้เนาะคู่จิ้นของเรา
ใช่ค่ะก็ได้กลับมาเล่นกับเจมอีกทีนึงซึ่งซึ่งขาดหายกันไปนานพอสมควร
เกี่ยวกับใหม่นิดนึงอะค่ะบอกว่าเออใหม่มาอยู่ช่องสามแล้วมิ้นมิ้นเคยไปงานวันเกิดใหม่อะไรเงี้ยเหมือนแบบเออ
ว่าเราสนิทกัน
เล่นกับเหมือนแบบมีเพื่อนอะไรเงี้ย
ค่ะ จริงๆก็ดีใจนะคะที่ที่ที่ได้มาร่วมงานช่องสามก็อาจจะได้มีการเจอหน้ากันบ้างเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะก็ร่วมงานได้เนาะ
ร่วมงานได้ค่ะเราก็ยังเป็นเพื่อนที่น่ารักใหม่น่ารักมาก
สนิทกันมากน้อยขนาดไหน
มีพูดคุยกันหรือยังคะเข้ามาเล่นละครแล้ว
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้คุยถึงเรื่องงานนะคะแต่ว่าพอมินทำบ้านเสร็จใหม่ก็ส่งของขวัญมาขึ้นบ้านใหม่ให้ด้วยน่ารักมากค่ะ คุยกันแต่เรื่องเรื่อยเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชวนชวนใหม่มาเที่ยวบ้านบอกว่าถ้าเสร็จเส้นเรียบร้อยก็ให้มาเที่ยวแต่ตอนนี้ยังแบบว่ายังตกแต่งภายในอยู่ค่ะ
อย่างคิวปิดก็มีข่าวว่าใหม่มาแทนมิ้นด้วย
โอกาสได้ร่วมงาน
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ไม่ใช่ใหม่แต่ว่าเป็นนักแสดงในช่องสามเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเดี๋ยวรอรอดูให้ให้ให้เขาบอกกันเองดีกว่า
หลายคนเลยมองว่าความสัมพันธ์มิ้นกับใหม่อาจจะไม่ดีหรือเปล่า
ไม่มีค่ะก็ยังเหมือนเดิมนะคะใหม่เขายังเป็นเพื่อนที่น่ารักมีอะไรก็ยังไลน์คุยกันค่ะ
เหมือนใหม่มองหาก็เจอมิ้นท์เลยสบายใจ
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันน่ารัก
แต่จังหวะเดียวกันจะมีข่าวเกี่ยวกับแบบว่าเออมีคนสั่งไม่ให้เล่นกับใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อไม่มีเพราะว่ามินไม่ได้เป็นเด็กสังกัดใครอยู่แล้วอิสระ <laughs> เล่นกับใครก็ได้ค่ะ
ตรงนี้ดันน้องเข้าวงการ
ม่อนม่อนม่อน
ทั้งสามคนเลยในไอจีค่ะเห็น
อ๋อ ไม่อ๋อไปออกรายการค่ะล่าสุดไปออกรายการสามแซ่บก็เทปครอบครัวค่ะแต่ก็ คือเหมือนแล้วแต่ความชอบของเขาแล้วก็เหมือนให้เขาค่อยๆเติบโตกันไปเพราะว่ามินไม่อยากแบบไปยัดงานให้เขาเยอะเพราะว่าบางทีเด็กผู้ชายความรับผิดชอบยังไม่ได้มีเยอะค่ะ
ค่ะ
คนไหนมีแวว
แววในวงการ
ก็คงเป็นน้องม่อนแหละค่ะเพราะว่าเขาก็ร้องเพลงเพราะอะไรอย่างเงี้ยแล้วการแสดงเขาก็ดูเหมือนแบบเขาก็ชื่นชอบเห็นเห็นเราทำงานอะไรเงี้ยเขาคือหลักๆเลยมินอยากให้ช่วยหาตังค์ทำ <laughs> ทำงานมินบอกว่าต้องมาช่วยกันได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า
อยาก
เขาเขาเห็นเรามาตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะเขารู้อยู่แล้วว่าเวลาไปงานอีเวนต์เป็นยังไงอาจจะแบบมีพามาเจอทุกคนตามงานต่างๆให้ได้ให้ได้เรียนรู้เพราะปกติเขาเห็นเราอยู่แต่ที่บ้านกลับบ้านล้างหน้าตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความรับผิดชอบมาออกงานก็ต้องเตรียมตัวอีกเยอะอะไรเงี้ยก็ให้เขาค่อยๆดูค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ
เรามีฝากฝังผู้หลักผู้ใหญ่ให้ไหมครับ
ทำไม
ก็มีอาจจะมีเจอแล้วก็แบบฝากฝากไว้อะไรเงี้ยค่ะแต่ที่เหลือก็ให้เขาแบบ เดินตัวเองละ
ผู้จัดในช่องมีใครมาท่าบ้างนะพี่ป้องพี่ป้อง
รู้จักเออเริ่มมันตั้งภาพเนี่ย
ก็
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็มีก็มีหลายค่ายค่ะทำถามมาแต่ว่ายังยังไม่ได้ให้เซ็นอะไรที่ไหนเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าความชอบของเด็กเขาจะแบบชอบจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ห่วงไหมคะน้อง
จะมีประเดิมละครเลยไหมคะเร็วๆนี้
ไม่ไม่ห่วงยังยังค่ะยังค่ะก็อยากให้เขาค่อยๆค่อยๆดูไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
เรามิ้นกลัวคนจะมองไหมคะว่าแบบว่าเออดังได้เพราะว่าพี่เราเพราะว่าตัวเรา
หนูไม่ได้จะไม่ได้ดันอะไรเขามากคือเอาเขาไปแบบว่าเจอผู้ใหญ่อะไรเงี้ยบ้างแต่ว่าไม่ได้แบบว่าโอ๊ยเอาน้องไปเล่นหน่อยนะอะไรเงี้ยที่เหลือเราให้เป็นการตัดสินใจของผู้ใหญ่แล้วไม่ว่าจะบทบาทไหนมินก็บอกว่า มาแรกๆก็ต้องเล่นให้ได้ให้หมดไม่ได้แบบโอ้โหต้องเป็นพระเอกหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสค่ะ
อืมถ้าน้องมีโอกาสได้เข้าวงการกลัวว่าชีวิตอ่าวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยจะหายไปไหมคะ
แน่นอนค่ะมันต้องหาอยู่แล้วก็ต้องอยู่ที่ตัวเขาเพราะเพราะมินมินก็ไม่แน่ใจว่าเขาชอบจริงๆหรือเปล่าค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ
คุณพ่อคุณแม่เขาคอยสนับสนุนอยู่แล้วค่ะไม่ว่าใครจะเลือกด้านไหนแนวทางไหนเขาพร้อมที่จะสนับสนุน support อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
เรื่องของเราบ้าง
จ๋า
พี่ผาเป็นไงบ้างคะช่วงนี้
อ๋อก็ก็ดีค่ะพี่ผาเขาก็ทำงานเยอะตอนนี้ค่ะเหมือนเดิม
เห็นไปไหนมาไหนด้วยกันด้วยบ่อยๆฮะงาน
ใหม่บอกไป
ก็กลับกลับมาแล้วไงกลับกลับมาจากต่างประเทศแล้วเขาก็เริ่มแบบว่ามามาหาบ้างอะไรเงี้ยจ้ะ
แต่งไปเที่ยวปีใหม่ ก็เลยมาหาทีบ่อยขึ้น
แต่สุดท้ายก็
ปีใหม่ไม่ได้ไม่ได้เจอกันค่ะ
เหรอครับ
เห็นมีลูกลงไปที่อยุธยา
อ๋อหลังหลังปีใหม่ก็ได้ได้ไปตั้งแคมป์เขาใหญ่แล้วก็ลงมาทำบุญอยุธยาค่ะแต่หลังปีใหม่ค่ะ
ความสัมพันธ์ตอนนี้ดีขึ้นไหมคะ
เติมความหวานกันไหม
จริงๆไม่ได้ทะเลาะกันนะก็ก็ปกติค่ะแต่ว่าแค่เขางานยุ่งเขาทำงานสามที่อะค่ะตอนนี้ก็วุ่นมาก
แล้วอยากห่างหายกันไปหลายเดือนกลับมาเลย happy กันขึ้นสวีทกันขึ้นเหรอครับ
เหมือนเดิมค่ะเพราะว่าชินอยู่แล้วไม่ค่อยได้คุยกัน
ทราบว่ามิ้นแบบจะขึ้นบ้านใหม่ชวนผามาไหมคะหรอ
<laughs> ใช่ ชวนค่ะชวนแต่ว่ายังยังยังไม่เสร็จสิ้นดีอะค่ะก็อาจจะอีกสักพักหนึ่งอีกสักเดือนสองเดือนค่ะ
บ้านใหม่นี้กี่ล้านคะ
โอ้ยอย่าพูดถึงสิเจ็บปวด
เห็นบอกว่าสามสิบล้าน
<laughs> ก็ประมาณนั้นแหละค่ะก็คือเราเราเป็นที่ในเมืองด้วยอะค่ะค่อนข้างสูง
ด้านไหน
ย่านรัชดาค่ะพระรามเก้าค่ะ
แล้วยังแบบหาแบบซื้อของเข้าบ้านเลย
ยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องทวงอะ <laughs> คนอื่นซื้อตัดหน้าไปหมดแล้วนะ
มีเขาก็มีแบบ request อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่มีเขาเขาผู้ชายดิบๆอะไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยได้ถามไถ่อะไรมากค่ะ
แต่ว่าน่าจะมีของขวัญ
ไม่รู้เลยอันนั้นอยู่ที่ตัวเขาแล้วแต่เขาค่ะ
อันมิ้นขอย้อนไปละครนิดนึง
จ้ะ
ที่ผู้ใหญ่จะให้มาคู่กับเจมมาเพราะอยากจะเรียกกระแสคู่จิ้นเรากลับขึ้นมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
จริงๆมิ้นท์น่ะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ไม่มีคู่จิ้นอยู่แล้วนะแบบว่าทำงานแล้วก็อยากเล่นให้ได้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าค่ะแต่ว่าดีใจอยู่แล้วที่ได้กลับมาทำงานกับเจมส์เป็นคนที่เราคุ้นเคยค่ะ
ไม่ ไม่ได้เป็นเพราะว่าอยากให้เราร่วมงานกับเจมส์อีกเพราะว่าคนชื่นชอบเราตั้งแต่
อันนั้นอันนั้นมินไม่ทราบไม่ไม่ทราบปัจจัยตรงนั้นเลยว่าเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงให้มาลงอะไรเงี้ยแต่ว่ามินคิดว่าผู้ใหญ่เลือกอะไรให้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดละค่ะ จ้ะ
โอเคนะครับ
นะ
จบสวยมากเลย
อ่า
ชาลีดา